ซูสีไทเฮาเคยทำความดีอะไรบ้างวันนี้เรามาดูกันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมพูดถึงแต่สิ่งที่ไม่ดีที่ซูสีทำนะครับ ว่าซูสีไม่ดีอย่างนี้ซูสีไทเฮาไม่ดีอย่างนั้นวันนี้จะมาพูดถึงความดีที่เขาเคยทำบ้างนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับก็คือเปลี่ยนระบบการศึกษาให้เป็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยสมัยก่อนเนี่ยการสอบเข้าเป็นขุนนางนี่ต้องผ่านระบบเคอจื่อใช่ไหมครับก็คือสอบไปทีละขั้นทีละขั้น ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เหมาะอยู่หรอก แต่ว่าพอระยะเวลาผ่านมาจนปัจจุบันมันค่อนข้างที่จะไม่เหมาะกับระบบปัจจุบันเนาะแล้วก็การสอบเคอจื่อเนี่ยทำให้คนจำอย่างเดียวไม่มีอะไรที่ใหม่ๆออกมาซูสีไทเฮาก็เลยล้มเลิกระบบเคอจื่อนะครับโดยที่มีขุนนางนี่แหละไปเสนอนางว่าจริงๆอ่ะตอนนี้เคอจื่อมันไม่เหมาะแล้วนะเราควรจะเปลี่ยนเป็นแบบว่าแบ่งคนตามอายุแล้วก็เรียนตาม อายุนะครับคล้ายๆกับระบบประถมศึกษามัธยมศึกษาในสมัยนี้นะครับ ซึ่งซูสีไทเฮาก็เห็นด้วยก็มีการปรับเปลี่ยนตรงนี้เนาะเรื่องที่2ก็คือเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับก็คือสมัยก่อนมันจะนิยมการรัดเท้าใช่ไหมครับที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วซึ่งซูสีไทเฮาเนี่ยเป็นคนที่สั่งยกเลิกล้มเลิกการรัดเท้าให้กับผู้หญิงนะครับก็คือปลดปล่อยผู้หญิงจากการรัดเท้านะครับเขาเป็นคนสั่งเลยว่าไม่อยากให้ผู้หญิงรัดเท้านะครับเรื่องที่3ก็คือการประกาศออกไปว่าห้ามฝิ่นในประเทศจีนนะครับถึงแม้ว่าผลสุดท้ายแล้วว่ามันอาจจะจบไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าการที่ซูสีไทเฮาอยากให้คนไม่สูบฝิ่นเนี่ยมันมาจากเจตนาที่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับก็คือการรณรงค์ให้เป็น westernization มากยิ่งขึ้นนะครับก็คือการส่งคนไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับเพื่อมาพัฒนาประเทศจีนนะครับโดย หลายๆคนนะครับพอเรียนจบกลับมาก็ได้พัฒนาระบบต่างๆของประเทศจีนให้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะหนึ่งในนั้นนะครับเป็นคล้ายๆก็บิดาแห่งรางรถไฟของจีนนะครับก็เป็นหนึ่งในเด็กที่ซูสีไทเฮาส่งออกไปเรียนต่างประเทศนะครับอันนี้ก็คือความดีต่างๆที่ซูสีไทเฮาเคยทำไว้อยากรู้เรื่องอะไรอีกคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ